ข่าวลือเป็นจริงค่ะ นางเอกสาวเปิดตัวคบอยู่กับไฮโซหนุ่มหมื่นล้าน ลงรูปคู่หลังแข่งรถเสร็จ เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นมีข่าวลือออกมาว่าดาราสาวอย่างมินนี่ภัณฑิรากับนักธุรกิจหมื่นล้านกี้สราวุธ ที่ว่าทั้งคู่นั้นคบกันนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดกี้สราวุธได้โพสต์ภาพและคลิปคู่กับมินนี่ภัณฑิราเป็นตามข่าวลือจริง ซึ่งทั้งคู่อายุห่างกันถึง สิบห้า ปี มินนี่อายุ ยี่สิบสาม ส่วนไฮโซกี้อายุ สามสิบเจ็ด ปีกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้มีเพื่อนที่แข่งรถอย่างมะปราง อลิสาได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าหวานเจี๊ยบค่ะ และยังมีเหล่าบรรดาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอีกเพียบค่ะ